เอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงวันนี้เรามาดูนะครับเหมือนเราจะล้างกรงให้3ตัวเลยนะครับ นี่ดูนะครับ เยอะมากนะครับ นี่น่าจะเลย4วันแล้วนะ ลานบิดนะครับ เห็นแล้วก็มาดูสุดหล่อนะครับ เห็นไหมอึน้องนะครับ นี่น่าจะเข้าวันที่3นะ เห็นไหมครับอึ ขึ้นเชื้อแบคทีเรียแล้วนะครับ ขึ้นเชื้อแบคทีเรียแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กุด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  กุดกุดแล้วก็ สุดสวยนะครับ เห็นไหมครับอึ นี่3ล้างพร้อมกันนะครับ ล้างพร้อมกับสุดหล่อนะครับ3วันเหมือนกันนะครับ เห็นไหม แล้วก็น้องนะครับจะนอนที่สะอาดนะครับเขารู้ว่าที่ไหนมีอึไม่มีเขาจะนอนตรงนั้นที่สะอาดนกเอี้ยงมันเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมากนะครับ อาบน้ำวันละ ไอตัวนี้นะ3ครั้งนะครับ เนี่ยกับวันละ2 ถึง 3ครั้งนะครับ เทน้ำให้ตอนไหนอาบเมื่อนั้นสมมติเราเทตอนเช้านะครับ ช่วงเที่ยงเราเทอีกอาบอีกช่วงบ่ายเทอีกอาบอีกตอนเย็นบางทีมันยังอาบนะครับ เป็นสัตว์ที่รักษาเหมือนเด็กๆชอบเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาล้างกรงกันนะครับ3ตัวกันนะครับกุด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  กุดกุดเห็นไหมเห็นไหมงอนเริ่มงอกแล้วนะครับกุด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  signature ของน้องนะครับ ก่อนล้างกรงเอี้ยงนะครับ เรานี่ครับวันนี้ล้างกรงเอี้ยง3ตัวนะครับ เราจะต้องสำรวจ เศษอาหารนะครับที่ตกใต้กรงน้องก่อนนะครับ ไอ สุดสวยนะครับน้องเป็นสัตว์น้องเป็นคนที่กินอาหารไม่ตกนะครับน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ ตกสัก 1% นะครับ10 เม็ดก็ตกเม็ดหนึ่งส่วนสุดหล่อไม่ต้องพูดนะครับตกเยอะมากนะครับ ส่วนสุดสวยก็ตกบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์เศษอาหารยังไงนะครับใต้กรงนะครับ นี่ครับเป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับขึ้นราหมดแล้วเห็นไหมต้องล้างกรงนะครับ3ตัวนะครับตัวหนึ่งก็ตกประมาณ สัก ก็คือ10 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอเนี้ย ก้านจากนะครับขนีบอาหารนะครับถ้าชี้มันไม่ลงมากินนอกจากไม่มีอาหารสาเหตุเพราะว่า ทำไมน้องไม่ทำปกติชี้มากินเพราะอาหารในเนี่ยครับอาหาร ในขวดยังมีอยู่ ก็เลยต้องหาวิธีการแบบนี้เราเสียดายค่าอาหารนะครับ คือถ้าอาหารมันก็เป็นอาหารของจิ้งเหลนนะครับถ้ามันหล่นไปนะครับนกกางเขนไอ้กระรอกดินนะจ้อนนะครับ เอาเร็วดูความพยายามของกูนี่ไอ้ห่าขนีบยากทำไมเราไม่เปิดกรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องมันตื่นนะครับ สงสารตอนสัตว์มันตื่นอ่ะก็หาวิธีขนีบยากชิบหายนี่ผมต้องขนีบผ่านกรงครับ เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน ดูความพยายามของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์มาใกล้ๆนะครับเคลียร์มาใกล้ๆคือต้องให้มันป้อนอะไอ้ห่าถ้ากูไม่ป้อนมึงก็ไม่ โอ้ความพยายามสูงนะครับ ได้แล้วได้แล้ว ไอ้ห่ากูก็ ในไข่จ้อง มึงดูความสามารถของกู พวกมึงนี่โอ้ย โอ้ย กว่ากูจะขนิบได้มึงดูดิ โอ้ยองศาไม่ได้ กูทำยังไงดีวะ ไอ้ห่า เอาไงดีเอาไงดี ให้สูงสูงเหรอ โอ้ยกูจะทำยังไงดีวะ พอกูทำตรงนี้ไม่ได้อ๋อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วครับ รู้แล้วรู้แล้วอ้าวเอสแม่ เฮ้ยกูจะเคลียร์อาหารให้มึงยังไงดีวะ ให้เด็ก เราลงมากินลงมากินก่อน ลงมากินก่อนเร็วเคลียร์อาหารก่อนเอาสุดรอจะล้างกรงแล้วเอาสามไม่กุ้ม สามไม่กุ้ม สามไม่กุ้ม เอากินกินกิน กินกินกิน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พวกมึง มันอิ่มกันแล้วนะครับมันถึงไม่กินเอ้ย ไม่กินแล้วนะครับเอาไงดีนะครับ ถ้ามันไม่กินปุ๊บเราเปลี่ยนแผนนะครับเราก็จะล้างให้สุดสวยก่อนเลยนะครับเห็นไหม โอ้ มันไม่กินนะครับเพราะมันอิ่มแล้วเห็นไหม เอาเร็วกินเร็วกินหน่อยกินหน่อย อ้าวดังนั้นล้างให้สุดสวยก่อนนะเสียดายค่าอาหาร เอาสามไม่กุ้ม สามไม่กุ้ม สามไม่กุ้ม เอากินกินกิน ล้างกรงนกนะครับ3ตัวนะครับเราไม่มีเวลาเดี๋ยวผมจะต้องไปตลาดนะครับ ก็ประมาณ10 กิโลนะครับไม่มีเวลาแล้วก็ทำยังไงดีอาหารน้ำมันต้องเปียกแน่เลย เนี่ยครับต้องเคลียร์เศษอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่า มันจะได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวอาหารมันจะหล่นไปโดนกับน้ำเนี่ย ได้นะครับเราเสียดายอาหารนะครับหล่นยังหล่นยัง เดี๋ยวน้องเสียขวัญนะครับ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์อาหารพวกนี้ก่อนนะครับ เคลียร์อาหารพวกนี้ให้สุดให้น้องให้นี่กินก่อนเร็ว เพราะเราเสียค่าอาหารเยอะนะครับ เดือนหนึ่งเดือนนึงเอาหนูแป๊บนึงนะ ต้องเคลียร์อาหารให้นะครับ โอ้ เสียดายนะครับนี่ มีความเป็นไปได้นะ เอา ต้องเคลียร์นะครับ กินไม่กินเอาเร็ว เร็วกินไม่กิน กินไม่กิน อ่ะกินไม่กินเหรอ กินไม่กินเอา เออกิน อาหารมึงอะ อาหารของมึงใช่ไหม เอากิน อาหารมึงอะ เอากินอาหารมึง เอากิน อาหารมึงเองอะ เอากินกินเร็วเร็วเร็ว อาหารตัวเองอะ ช้าช้าเดี๋ยวจะเอาให้พี่กินหมดแล้วนะครับ มีอีกเม็ดนึง นี่ต้องกระแทกกรงนะครับ มีความเป็นไม่ได้นะ เอาเร็ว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  เร็ว เอาเร็ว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  หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างกรงนะครับมีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้เป็นไรฮะเป็นไรฮะ มีความเป็นไปได้ แดกบังแดกบังนะครับ เดี๋ยวล้างกรงนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดู แดกบังแดกบัง โอ้เหลืออีกเม็ดหนึ่งเหลืออีกเม็ดหนึ่ง เสียดายเสียดายเหลืออีกเม็ดหนึ่ง เราเสียดายนะครับ อาหารพวกนี้ก็ เป็นของไอ้จ้อนเองครับ อ๋อเร็ว โอ้ นี่คือไม้เอาแหย่อึมันนะครับ นี่ฉีดอาหารให้พองนะครับ น่าจะ4 วันแล้วนะครับ ฉีดอาหารให้พองนะครับ นี่ครับแดกบังแดกบัง น้ำไม่ค่อยแรงเลยนะครับน้ำมันกากลิงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยนะครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ลานบินหงอนลอกแล้วนะครับนี่หงอนงอกแล้วนะครับ สุดสวยนะครับ สุดสวยนะครับ เมื่อกี้เราล้างกรง น้องเสร็จแล้วครับลานบินนะครับเห็นนะครับ
เท่าไหร่นะ
อะไร
60 70บวกว่า
130ร้านนางบินนะครับ ร้านกงลานบิน ร้านกงลานบินนะครับ โอ้ขออภัยนะครับร้านกงสุดสวยนะครับ
อีก30 บาท
นี่ เนี่ยน้องสะอาดกว่าตัวอื่นนะครับ พอน้องไปกินสัตว์อ้าวอือแล้วอือแล้ว สะอาดมากนะครับกรงน้องอันนี้เหมือนตัวอื่นนะครับตัวอื่น เดี๋ยวจะถ่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันนะครับ หมดฤทธิ์แล้วนี่ลานบิน <laughs> ลานบินเราสวยๆมึนแล้วนะครับผม อภัยนะครับเมื่อกี้เสียสมาธินะครับไม่ได้ถามราคา นะครับ ราคา ผมก็เลย พูดชื่อน้องผิดนะครับน้องคือสุดสวยนะครับไม่ใช่ลานบินนะครับงงเสียสมาธิแป๊บเดียว นะครับ หมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์แล้วนะครับ หมดฤทธิ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่าล้างเสร็จกันแล้วแขวนนะครับ อ้าวนะครับอาบน้ำในเช้าแล้วนะครับ ไอคลิปนี้ประเด็นก็คือเนี่ยครับ ล้างกรงนะครับสุดสวยปล่อยให้อาบน้ำอาบน้ำไป ลานบินครับ ไม้เขี่ยไม่ คือขี้อื้อน้องมันแข็งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็ยังดีกว่าเดิมนะครับเหลือแต่สุดหล่อคนเดียวแล้ว ทำยังไงดีหลอกให้กินอาหารเอากินอาหารเร็ว จะล้างกรงน้องนะครับเชื้อรามันขึ้นแล้วเห็นไหม เร็วเร็วจะล้างกรงแล้ว เร็วกินอาหารก่อน จิกไม่ลงอ่ะเร็ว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  เร็ว เร็ว เอาไงดีนะครับผมไม่มีเวลานะครับ เอาไงดีเอาไงดี ต้องล้างให้จบนะครับ3ตัวเนี่ยอาบน้ำแล้วนะครับอาบน้ำแล้ว ล้างกรงให้ใส่น้ำอาบน้ำนะครับ เอาไงดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาล้างตอน แผลไม่ตายมันจะได้ ค่อยมาล้างตอน ไปตลาดหรือเปล่าเนี่ยคืออาหารเห็นไหม คือพอมันอิ่มมันก็ไม่กินเห็นไหมมีความเป็นไปได้นะเอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เนี่ยน้องจะไม่กินแล้วนะ เอาไงกับมันดีว่าสุดหล่อ เรามีวิธีเดียวนะครับ เอาอาบน้ำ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  มีวิธีเดียวผมก็ต้องตะแคงกรงนะครับ ตะแคงกรงนะครับ เทอาหารออกนะครับ แล้วก็เอาอาหารป้อนตัวอื่นนะครับโอ้เดี๋ยวให้สุดสวยนะครับ ทำความสะอาดขนก่อนนะครับเดี๋ยวผมถึงจะล้างกรงสุดหล่อนะครับ เอาอาบน้ำอาบปล่อยให้น้องอาบน้ำ นี่ ทำยังไงกับมันดีไอ้สุดหล่อ จะเคลียร์อาหารนะครับ จะทำกับมัน จะทำยังไงกับมันดี
แชมเปี้ยนลีกเอาใครดี
ล้างแล้ว2ตัวนะครับเห็นไหมล้างปุ๊บอาบน้ำปั๊บนะครับ
ยังเป็นเปเช
เดี๋ยววันนี้จะไปตลาดนะครับในตัวเมืองนะครับว่าจะซื้อกล่อง เป็นกล่องข้าวนะครับเล็กๆเดี๋ยวจะวัดปากอันเนี้ย วัดปากความกว้างนะครับ
โดยรวมแล้ว
ของประตูน้องนะ เนี่ยวัดปากนะครับวัดปากประตูนะครับ วัดปากประตูน้องนะครับ เดี๋ยวซื้อกล่องมาให้น้องนะครับ3ตัวนะครับ เดี๋ยวจะน้องจะได้ลงตัวไปอาบนะครับนี่ตัวน้องลงไม่ได้เห็นไหม แต่ก็น่ารักนะครับ เอาสุดรอสุดรอเร็วกินหน่อยเร็วกินหน่อยเร็วจะล้างกรงให้หนูแล้วเอาลงมากิน เห็นไหมพอมันอิ่มมันก็ลงไม่ลงมากินอ่ะ เอาหนูเร็วลงมากินเร็วหนู เร็วหนูเร็ว
แต่จริงๆอะผมชอบการทำทีมของ
เร็วหนู เหนื่อยใจกับมันยิงทำให้เหนื่อยใจอยู่ตัวเดียวนะ
ไม่เห็นเลยว่าทำให้เราอะรู้สึกเลยว่า เราเนี่ยเล่น10 คน
นะมันขึ้นเชื้อราหมดแล้ว เร็วเร็ว
10 คนเรา11 คน
เร็วเร็วนี่น้องเขาอาบน้ำสะบัดขนกันหมดแล้วเนี่ย คนอื่นเขาอาบน้ำกันหมดแล้วนะ
แล้ววันที่ไปเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยมันทำให้
คนอื่นเนี่ยเอาจิกอาหารมาวางอีกแล้วเห็นไหม
นอกบ้านมันคนละทีม โอ้โหเล่นในบ้านมันสู้ใจขาดดิ้นเลย
เสียงเชียร์ก็อยากไปดูสนามสักครั้ง
เอาเป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไรเป็นไร เอายังไงกับมันดีนะเนี่ย
นอกจากลิเวอร์พูลมีใคร มันด้วยมันทำใจไม่ได้ที่ถ้าไปเชียร์ลิเวอร์พูลจะเจอทีมเราอะไรเงี้ยคืออยากไปนั่งฝั่งเจ้าบ้านไง
กูวิลล่ามั้งแล้วก็
ใครที่เป็นคู่แข่งของนิวคาสเซิล
ล้างกรงสุดหล่อนะครับตัวสุดท้ายนะครับ นี่ มันเป็นร่องนะครับ ล้างยากมากครับมันติด ฟิวเจอร์บอร์ดมันเป็นร่องแล้ว นี่อันนี้ล้างง่ายนะครับ อ๋อเร็วเสร็จแล้ว นี่ ล้างกรงสุดหล่อนะครับ สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ จุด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  ขออนุญาตวางโทรศัพท์ ล้างกรงสุดหล่อนะครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้นะครับ เอาน้องขึ้นนะครับ เอาน้องขึ้น ศาลไคฟงนะครับ เอียงเอียงเอียงเอาน้องขึ้นนะครับ เอียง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  เอียง เอียง เอียงนะครับ ล้างให้เสร็จแล้วนะครับเติมน้ำ เติมน้ำนะครับ โอ้ย เสร็จแล้ว
ยากมันจะได้รู้กัน ส่วนกรณีที่สโมสรจำเป็นต้องขาย
เสร็จแล้วนะครับ
AD กี่ข้อ ข้อเท่านั้น ประตูทีมเราเองอาจจะ200
ล้างกรงเอี้ยงใช้เวลาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวอันนี้ คือมันแข็งฟิวเจอร์บอร์ดมันขูดยากนะครับคือมันแข็งนะครับ
นะครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดเป็นร่องนะครับ
เศษมาเที่ยวเมืองไทยครับแต่คนไทยเพราะว่า
นี่เห็นไหม นี่สะอาดที่สุดครับฟิวเจอร์บอร์ดหน้ามันเรียบนะครับ
พอสมควรแล้วนะแต่ว่าช่อง
ล้างกรงเอี้ยงใช้เวลาเท่าไหร่3 ตัวนะครับ
9เช้านี้ก็ ที่ชอบโดเรมอนความพิเศษ
ก็ใช้เวลาประมาณตัวละ10 นาทีนะครับคร่าวๆตัวละไม่เกิน10 นาทีนะครับมีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้อาหารน้องนะครับขอจบ คลิปภารกิจเพียงเท่านี้นะครับโอ้วันนี้ล้างกรงเอี้ยงกองมัน3ตัวนะครับ